สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับ PJ Family on Tour อีกแล้วนะคะ ตอนนี้เราอยู่กันที่จังหวัดพะเยาค่ะ เราอยู่กันกว๊านพะเยาค่ะ เดี๋ยวเราจะพาไปดู บรรยากาศของที่นี่กันนะคะ ว่าเป็นยังไง กว๊านพะเยาค่ะ
และเมื่อมาถึงกว๊านพะเยาแห่งนี้นะคะ เราก็ไม่พลาดที่จะลิ้มลองรสชาติของกุ้งเต้นรสแซ่บกว๊านพะเยาค่ะ ถ้าใครมาที่นี่แล้วไม่ได้ลองกุ้งเต้นของที่นี่ถือว่ามาไม่ถึงกว๊านพะเยานะคะ
นี่กุ้งเต้น คนก็เต้น กุ้งเต้นกว๊านพะเยา
ข้างหลังก็มี
เนาะ
กุ้งกุ้งโคโยตี้นั่นเอง
กุ้งโคโยตี้
นี่ค่ะมาดูวิธีทำ
กุ้งเด้นกุ้งเด้น
กุ้งแดน
ป้าบอกจะแดนให้ดู
นี่ที่ผัด
นี่
ของดีกว๊านพะเยา ใครมาต้องกินเนาะ กุ้งเต้น ยำกันสดๆเลย
มีส้มตำด้วยเหรอคะ
วันนี้ไม่ตำค่ะขี้เกียจ
วันนี้วันนี้ไม่วันนี้ขี้เกียจ วันนี้ทำแต่กุ้งเต้น
ใส่ข้าวคั่ว ใส่พริกเข้าไป
ชูรสมะนาว
ชูรสมะนาว
อันนี้เป็นมะนาวนะคะเนี่ย
แล้วตาเข้าไปใกล้
นี่มะนาว ใช้มะนาวนี่อร่อย
เปียอยู่นะ
เราต้องไปคลุกตรงนู้น
ไปคลุกก็ตรงนู้น
เขย่าเอง
กุ้งเขย่าเอง มาแล้วพี่เจกุ้ง
ยายดูยายจะเอากุ้งใส่
ใส่ถ้วยก่อนเราต้องไปเขย่าเอง
แล้วเขาไปเขย่าเอง นู่นกุ้งอยู่นู่น
ตรงนี้เข้าตาไข่ปั๊บเลย
กุ้งไหนกุ้งอยู่ตรงนู้น
กุ้งอยู่นู้น กุ้งอยู่นี่ นี่
ไม่ได้เดือดยาย
มาแล้ว
อืม
น้ำเปรียบหน่อยน้ำเปรียบหน่อย
แล้วก็หมดแล้ว
อ๋อมาแล้ว เด่นดุกๆเลย
โอ้เต้นใหญ่นะ
อ่า
ให้น้องเจถือให้น้องเจ
อ่าขายเลย
นี่
เห็นไหมคะมันเต้น
ส่องแดดให้หน่อย
ตึ๊บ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 นี่
เขาก็เลยเรียกว่า กุ้งโคโยตี้
กุ้งเต้น อืมโคโยตี้
กุ๊กกักกุ๊กกักเลยพี่เจ อ่า เขย่าวันนี้เลยนะ
อืม อืม
อืมอืมอย่าให้มันเวอร์ออกมาแล้วลูก
อืม
เฮ้ยแน่
แม่มีลูกเล่นมีลูกเล่น
เลิกเล่น
เออมาวางนี้ก่อนมันได้ไม่ตาย
โอเคเดี๋ยวปาดูสิ ปาดูสิพี่เจ
นี่ของพี่เจเนี่ยเห็นไหมเนี่ย
โอ้โหเนี่ย
ของ
เริ่มเข้าที่แล้วเข้าเนื้อละ โอเค
อร่อยอ่ะ
นี่ครับ
นี่กุ้งเต้นที่เราซื้อของป้า คนเมื่อกี้นะคะ นี่ กลิ่นหอมมาก แต่ตอนนี้ไม่เต้นแล้วนะคะ
ตลบละ
เต้น สลบแล้วโอ้เต้นอยู่เต้นอยู่
สลบแล้วเดี๋ยวดู
ลองกินดู
ตอนนี้
อือหือ
อืมน้ำเปล่ายำอร่อย
กลิ่นหอมมากเลยอันนี้อ่ะ
หอมข้าวคั่วหอมข้าวคั่ว
อืม
อันนี้ของน้องเจนนะคะ เต้นอยู่ในถ้วย
ตามตามตามอีก
ถ้ามาไม่ได้กินกุ้งเต้นแสดงว่าไม่ถึงพะเยา
อื ม
อืม
ไม่ถึงกว๊านพะเยา
พี่ค่ะแล้วรู้ไหมมันมันมันต้องมีออกซิเจน
อืม ใช่
อืม
เยี่ยม
เดี๋ยวมันก็ขึ้นมาหายใจเอง